สวัสดีค่ะทุกคน มาเก็บเห็ดผึ้งไอ้ขาลายได้แบบนี้ เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ถ้าใครอะไรนะ ใครเสียดายเห็ดห้ามเบิ่งคลิปนี้เด้อ เจ้าสิเสียใจ <laughs> เพราะว่าเพิ่นสิตัดเอาตัดเอาเลยแบบนี้ เอาคือสวยซะ เออ แบบนี้ก็ดีเด้ เนี่ย มาแวะเก็บเห็ดผึ้งขาลาย ลงไปข้างล่างนะ โอ้ บ่ไปดอก บ่ไปดอก ซ่างดอก ไปข้างหน้าเรื่อยๆดีกว่า จะตัดเลยนะทุกคน ตัดอาจจะได้เอาดอกเพิ่นนี่ละ ใส่แบบนี้เลยนะ ขาไม่เอา เบิ่งเนี่ย โอ๊ย แข็งแท้ซะ โอ๊ย หาดอกน้อยดอก เดี๋ยวมีอีกเยอะ อ้าว <laughs> แปลกนะทุกคน เวลาเฮาแบบ บ่มีหนอนซะ ทุกที่เธอหนอนหลายๆ งงมาก นี่หนอน ลืมว่าเดี๋ยวเอาไปตากได้ ป่านี่อาจจะบ่หลายนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวคนป่าหลายๆ คนอาจจะบ่ได้แวะค่ะ อุ๊ย <laughs> ทุกคน เธอคืองามจ้ะ หรือว่าอากาศหนาวหนอนมันมาบ่อยู่ แมงไม้บ่อยู่แล้วบ่ หรือจั่งใด เนี่ย สวยเฉยเลย ทุกทีเห็ดผึ้งขาลายนี่หนอนกินแบบ มีอยู่ มีอยู่ นี่ค่ะ เนี่ยหนอน ถ้าใครเสียดายเห็ดห้ามดูนะ เราเตือนคุณแล้วนะ คุณจะมาบ่นให้เราไม่ได้นะ เราเตือนคุณแล้วนะ ห้ามเข้ามาดูนะ <laughs> จะเอาแต่ดอกค่ะ เพราะว่าเราต้องรีบค่ะ ถ้าถอนเอา ถอนเอา คือตะกี้ได้บ่ได้ค่ะ แต่ว่าทำงานแล้วค่ะตอนนี้ แล้วแถมมีนัดหมอ ว้า ตัดเอาโลดเด้อ นี่ค่ะ ยังน้อยๆเนี่ย เอาเมือเพิ่นก็ได้เอาใส่ตู้แช่เลยเนาะ เข้าช่องแช่แข็งเลยอะนะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอก ฝนไม่มีเวลานะ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่หรอก ว้าว มีหนอนไหม โอ้ ดีจัง ดีจัง โอ้ย ดึงก่อน ขึ้นมาเถอะ โอ้ย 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 นี่ไง ดอกนี้ปลอดภัย โอ้ย เห็ดอันนี้ อันนี้ โอ้ย ทุกคน ตัดเห็ดมือเดียว ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้หรือเปล่า ทำนองนี้หรือเปล่า ตอนแรกว่าสิเกี่ยว บอกพี่ใหม่ว่า ขอเวลาแป๊บนึง 10 นาที ขี้ตั๋วลาวอีกแล้วทุกคน นี่ นี่เห็นไหม หนอน นะ อย่าดูนะ ตอนแรกฝนว่าฝนสิแค่มาเฮ็ดคลิปแบบ เขาเอิ้นว่าหยัง บ่ได้เฮ็ดคลิป บอกแกว่าเดี๋ยวจะไปแล่นเก็บแป๊บนึง แบบสิตัดเลยนะ มาถ่ายคลิป <laughs> มันก็อดไม่ได้อยู่ดี แต่ว่าฝนก็เตือนทุกคนว่า นี่แหละ ถ้าใครเสียดายอย่าดูนะคะ มันจะเอาแต่ดอก ฮอดเฮือนฝนก็เข้าช่องแช่แข็งได้เลยไง เห็ดขาลายจะได้ไม่ต้องมานั่งทำให้เสียเวลา จริงๆ ขาลายนะ ขาเขาไอ้นี่เด้ทุกคน ขาเขามักหนอนมักกินนะเบ้อ บ่ได้ บ่ได้ซ้ำ ถ้าเกิดว่าดอกใหญ่แน่นี่นะ ขาเขากะสิแข็งค่ะ นี่เห็นไหมหนอนนี่ ไปไหนละ ไปไหนละเธอ ได้ไหม ตะกี้บ่อยากตัดเพราะว่าย้านเขาดำ ตอนนี้บ่ย้านแล้วค่ะ ในเมื่อทุกคนโอเค เพี้ยนเพี้ยน เพี้ยนเพี้ยนโอเค ก็โอเค เนี่ยทุกคน หนอนเห็นบ่เนี่ย อ้าว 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 เนี่ย เอาเมือผมก็ต้องไปนั่ง เนี่ย อุ๊ย ไหนอะ อ้าว ตก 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 เกือบหงายหลังตกลงไป โอ้ ทุกคน พุ้น ได้ละ นู่น บ่ได้ซ้ำ เห็นบ่นี่ บ่มีเวลาซ่อมเอาดอกค่ะ เกือบตกทุกคน เกือบหงายหลังลงนี่ ป๊าด ข้างล่าง หลายแท้ค่ะ อีกแห่งแห่งหลายเด้ทุกคน แต่ฝนอาจจะบ่ได้แวะไง พุ้นนะ สำหรับ อันนี้ลงแบบใกล้ๆ อะนะ เพราะพี่ใหม่อยากกลับแล้ว คือออกจากป่านี่ก็คือไปเลยกลับเลยสินะ เห็นไหม เห็นบ่ ดอกน้อยๆ ก็ยังมีหนอนนี่ เนี่ย โอ้ย บ่ได้ซ้ำ เห็นไหมเนี่ย หนอนทุกคน เธอนะ นี่หนอน ได้แต่ดอกทุกคน โอ้ย ร้อนจังเลย ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเนี่ย อิว อิว อุ๊ย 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 เห็ดเน่าเต็มป่าเลย ตัดเอาแต่ดอกเนาะ ว้า อันนี้ไม่ได้ เอ้ย ไม่ได้ เห็นไหมนี่เขาดำนะคะ ดำเป็นแสดงว่าอากาศเย็นแล้วเนี่ย ข้างบนเขาเนี่ย อากาศเย็น เห็ดสิวายแล้วค่ะ โอเค โอ้ สวยอยู่ดอกเขาค่ะ เอาดอกนี่แหละ แล้วถ้าเอาดอก เราก็จะได้เยอะไง เอาขาเราก็เอาไปทิ้งไง เฒ่าแล้วค่ะ อ๋อ ปวดหลัง ไปแล้ว มันมีหลายสิเอาอยู่ ไปลงบ่ล่ะ แก่จัง เป็นเอาทุกคนบานถิ่ม อ้าว โอเค เอ้ย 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 ดอกบานบ่เอาค่ะ ไปใส่ต่อบัดนี้ หมด เอื้อ เอื้อ ขึ้นข้างบนดีกว่า ขึ้นข้างบนดีกว่า นี่ค่ะ มาพาให้เบิ่งอีก หนอน แต่ไม่เยอะ ไม่เป็นไร ไม่เอาหรอก บานพะเวอร์พะเวเบิดละ ใกล้จะหมดฤดูเขาแล้วค่ะ ป๊าด หมากโบทุกคน ผมก็ไม่ได้เก็บเลยแหม นี่ ว่าจะ ป๊าด ทุกคน คือหลายแท้ เนี่ย จับเข้าปากกันด้วยจังเลย เมื่อย ขออะไรเข้าปากหน่อย อื้อหือ บลูเบอร์รี่ อื้อหือ อ้าย ชื่นใจ เดี๋ยวจะเก็บจังหน่อยสิปิดคลิป ก็สิไปแล่นเก็บผู้เดียว ว้าย ทุกคน หมากบู ปาด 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 โอ้ย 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 เห็นไหมนี่ ขนาดแบบอ่อนๆ นี่นี่เธอ โอ้ย ยุง เนี่ย ได้แบบนี้ โอเค อันนี้แก่ ไม่ได้ โอ้ โอ้ สวยเลย โอ้ย เหนื่อย โอ้ย เมื่อยขนาดเลยตอนนี้ ย่างขึ้น ย่างขึ้นข้างบนนั่นนะทุกคน โอ้ สุดๆ แวะเก็บหมากบัวหน่อยนึง โอ้ย หาทางขึ้นนะทีเนี้ย โอ้ เห็นเห็ด แวะกัน โอ้ย ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราจะใกล้จะบายบายกันแล้วนะคะ อุ้ย เธอมาอยู่อะไรตรงนี้ รัสซูรา อ่ะ อุ้ย สวยอะ เฮ้ย ถ้ามีดเหี่ยแถวนี้คือจบเลยดินี่ มันรกมาก มันรกมากค่ะ ว้าย ที่ดีๆ ก็มีนะ แต่อาจจะบ่ได้แวะทุกคน ก็คือขับรถยิงตรงกลับบ้านเลย ตอนนี้ 4 โมง 44 นาทีแล้ว นี่ โอ้ย นิ่มไม่เอา ต้องเอาแน่นๆ โอเค เอ้ย มุดป่าเก็บเห็ด เหนื่อยมากทุกคนตอนนี้ ได้บ่ เห็นไหม มันมีหนอนเลยทุกคนเลย อันนี้ผมจะไปให้หมู่ โอเค อย่างน้อยๆ ก็ได้เห็ดผึ้งอะไรนะ สีส้มนะ อีหยังอันนี้ โอ้ย เป็นน่ะ เบิ่งเนี่ย หนอนนะ อันนี้ได้ รัสซูล่ายังสวยเลย โอ้ย สิได้มุดพุ้นน่ะทุกคน สิมุดจังใดเนี่ย หาทางออกกันเด้อบัดนี้ ตัดเผื่อ โอ้ โอเค ตัดเผื่อ ได้อยู่ สวยอยู่ รัสซูล่าค่ะ สวยๆ เอา ทางงาม อ้าว อ้าว นี่อีกดอก โอ้ย บ่ได้นี่นี่ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ขอดอกหน่อย นี่ค่ะ คลิปนี้อาจจะไม่น่าดูนะ <laughs> ทุกคน มันยังอยู่ข้างล่างเลยนี่ ยังหาทางขึ้นบ่ได้เลยนี่ ดูเห็ดเพิ่นบานถิ่มทุกคน อันนี้คือ ป่านี่คือน้อยนะคะ ว้า หมากบัว เก็บบลูเบอร์รี่กันนะ พุ้นน่ะทุกคน เห็นอยู่บ่ ดอกได้ไหมเนี่ย โอ้ย ดอกก็ยังบ่ได้หั่นนะ โอ้ย โอ้ย เธอ อันนี้พอไหวอยู่ อันนี้ได้อยู่ สวย โอ้ย เจอบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่ เก็บบลูกัน <laughs> โอ้ย เหนื่อยทุกคน โอ้ย เมื่อย คลิปนี้อาจจะไม่น่าดูนะ ในความรู้สึก อาจจะไม่สนุก แน่นอยู่ เอ้ย เอ้า บ่อยากให้ไปเตะ นะ สิเป็นวินเลยทุกคน <laughs> เหนื่อย โอเค ใครเสียดายเห็ด อย่าดูนะ อย่าดูนะ เราเตือนคุณแล้วนะ จริงเพิ่นว่าบ่ได้ว่าสิเฮ็ดคลิปเด้นี่ ว่าสิมาย่างตัดเอาตัดเอาหั่นนะทุกคน บ่เฮ็ดคลิปไปเร็วๆ หั่นนะ แต่ก็อดบ่ได้ แต่ว่าก็ยังไม่เหนื่อยมาก เบบี้ ต้องเสียดายเด้อ หาเห็ดเขา เพิ่นบ่มาเขาก็สิเฒ่าเน่าถิ่มเต็มป่าแล้วบัดนี้ทุกคน โอ้ย เหนื่อย โอเค นี่ดีหน่อย โอ้ย โอ้ย แต่เชื่อเหอะทุกคน คุณหลอกดาวน์ขาเขานะ เห็นบ่นี่ แบบนี้ เนี่ย เขาหลอกเขาดีขึ้นอย่างนี้ โอ้ ทำไมอันนี้สวยจัง ว้าว ขาสวยมาก โอ้ สวย สวยมาก เห็นพี่ใหม่แล้วทุกคน นี่ไง เห็นไหม ถ้าเขาผ่าเพิ่นก็กินข้างในทุกคน เขาชอบหลอกนะ ไม่ได้นะ โอ้ย ไปไป ไปไป เห็ดหลายอยู่ทุกคน ขอเก็บอีก อีก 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 เอาให้เต็มถังเลยนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวพี่ไม้ รอน้องแป๊บนึงนะพี่ไม้ อย่าเพิ่งนะ แต่ถ้าแกเรียกก็ต้องวางอะ มันนานแล้วอะ <laughs> คิดตัวแกว่าขอครึ่งชั่วโมง ตอนนี้มันปาไปชั่วโมงแล้วนะ ปาไป 1 ชั่วโมงแล้ว ที่บอกว่าขอเวลาครึ่งชั่วโมง เนี่ยค่ะ เอ้ย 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 ป๊าด เห็ดเน่า ป๊าด เห็ดเน่าเบิดละ หนักมากตอนนี้ทุกคน ขาลายนี่เธอโคตรหนักเลย เพราะว่าผึ้งหวานหนักเลยนะ ขาลายนี่แบบสุดยอด โอ้ย ทุกคน เดี๋ยวผมไปเอาจุ่มนั่นแล้วเดี๋ยวบายบายแล้วกันเนาะ พุ่นนะ โอ้โห นี่ค่ะทุกคน โอเค เอ้ย เนี่ย โอ้ย เอาบริเวณนี้พอจบพอดีเลยนี่ นี่ พุ่นนะ เอาบ่ บ่เอา บ่เอา <laughs> นี่แหละทุกคนที่ฝนวางแผนฝนจะย่างมาเด็ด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 หัวเขานั่นนะ โอ้ย หลายอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงรถแล้ว ไอ้นี่ สิไปปะเมียบ่ ฮะ แกสิไปปะเพิ่นบ่ คือสตาร์ทรถขู่เหรอ ขู่ฉันจะไปแล้วนะ อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> โอเคเด้อสะทุกคน มันก็สิเกินเวลาอีหลีแหละ ติลาวบ่ได้ดอก สิไปแล้วก็ดี ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค โอเคนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคน นี่คือเห็ดที่ฝนเก็บมาเนาะ <laughs> เอาไว้ในหลังบ้านนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ อยู่ข้างนอกได้ ฝนยังไม่ทำนะ <coughs> นี่ค่ะ มันเบิ่งได้หลาย เพราะว่าเห็ดอันเนี้ยมันดอกใหญ่ค่ะ เดี๋ยวฝนจะแยก แล้วก็ <laughs> ดีนะยังได้เห็ดอะไรนะ ขาลาย ก็เนี่ยค่ะ มันหมดนิดนึง นี่แหละ ถุงนี้เยอะหน่อย แล้วก็อยู่ในบ้านอีกนิดนึง ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย